R J in the zone. A Z C got the chrome. Came in dripping in that pink rap tone. Let's ride.
Porsche
Porsche seven eighty, yeah, we modded like a king.
เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ
Came and sitting low, G T four R S bling. A Z C original, we do our own thing.
ซึ่งผมคิดว่าในปีนี้เนี่ยรุ่นนี้กระแสน่าจะมา
Muffler scream loud when the turbo sing. Rolling up clean with that J-car wrap. Bubblegum pink, ain't no cap. G T four R's, S kid full attack. Wings so wide, make the skyline crack. Laced on wheels, custom four tone. N J blessing at a beast full grown. Engine tuned up, throttle in the zone. Push start ignition, feel the bass in the bone. Porsche seven eighty, yeah, we modded like a king. Came and sitting low, G T four R S bling. A Z C original, we do our own thing. Muffler scream loud when the turbo sing. A Z C muffler, fire when it spit. As the windows twin pipe, make the haters quit. Carbon tips in a titanium kit. Flames out the rear when I tap that hit. Interior clean, red stitch in the black. Seats hug tight when I launch and snap. Numbers on the dash, do a full on lap. Modded so hard, it's a street track trap. From Bangkok nights to the drip zone lights. We ride that Cayman, no brakes in sight. N J tune it with the perfect mic. Now we flying past limits, taking flight.
Reload เงาน้ำแตก สามร้อยเก้าสิบ บาท add มาตรงนี้ครับ AZC for you Quick Detailing ฉีดง่าย เช็ดง่าย ใส เงา ฉ่ำ ลึกที่สำคัญน้ำไม่เกาะบอกเลย หล่อตลอดกาล
อะไรเนี่ยพี่ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบไหนกลับข้างอีกเหรอติดหลายวันแล้วเนี่ย
อะไรมึงอ่ะ มึงถ่ายแล้วเนี่ย มึงนี่ พี่เลนจริงเลย อ้าว ไม่ละกำลังคิดอยู่ว่าติดดีหรือไม่ติดดี เดี๋ยวแบบว่าลมวิ่งวิ่งสามร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงมันหลุดทำยังไงไง เออ เอาไงลุยแล้ว
ไปพี่
อ้าวจัดเก้าอี้ดิ มาเริ่ม เรียบร้อยแล้วฮะ เอายัง อ่ะอ่านอีกแล้วเหรอโอ้โหทีมงานนี่ สวัสดีครับ ผมน้าแจ่ม เอ เอส ซี Original นะครับ ช่องที่บอกเลยว่าช่องเดียวที่เรียวที่สุดและเป็นการรีวิวหรือนำเสนอโดยแบบ no script นะฮะอ้าววันนี้นะครับทาแดมพบกับ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ คันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เมื่อกี้เราเห็นไตเติ้ลกันไปนิดหน่อย อยากจะมาให้ชมว่าแนวทางของปีนี้นะครับสำหรับ AZC สงประพาดอนเมือง แต่งอะไรได้บ้าง แล้วคันนี้เขาทำอะไรบ้างและที่สำคัญนะคนที่จะชมต่อไปเนี่ยนะครับ จุดเด่นของเราคือสวยเนียนแรง และที่สำคัญครับภาวะแบบนี้ การจ่ายตังค์ต้องสบายกระเป๋าด้วยนะครับ ของคุณภาพต้องดีที่สุดในราคาที่คุ้มที่สุดนะฮะแล้วบอกเลยคันนี้ Complete Car จากเราเรียบร้อย
พี่ complete แล้วเหรอคันนี้
ยุ่งกับคุยแล้ว
ผมยังเห็นพี่นั่งแปะอยู่เลยเมื่อกี้นะ
เราแปะเพื่อดูแบบ feeling อ่
เป็นหรือพี่ใส่ไม่ได้
คือ กำลังดูก่อนว่าใส่ดีหรือไม่ใส่ดี
อ่า
ใส่ได้คือมันมันตรงรุ่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเออเราจะใส่หรือไม่ใส่แล้วมันดักลมมากเนี่ยที่ความเร็วประมาณสามร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยของความแรงของคันนี้นี่มันจะปลิวหรือเปล่าเอาแค่นี้มึงอย่าเพิ่งแทรกเลยคลิปยังไม่เดินไปไหนเลยฮะ
ไม่นะ อยากรู้อยากรู้
อ่ะมาอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเริ่มแรกเนี่ยคันนี้ที่อยากจะบอกนะเป็นเจ็ดหนึ่งแปดนะครับปี สองพันสิบเก้า ซึ่งผมคิดว่าในปีนี้เนี่ยรุ่นนี้กระแสน่าจะมาด้วยเนื่องของราคานะครับที่ตอนนี้บอกเลยว่าเป็น Porsche ที่ราคาน่าจับต้องนะครับราคาป้ายแดงประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านนะครับในรุ่นนี้นะครับตอนนี้ตัวปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังมีขายอยู่แต่ในตลาดมือสองเลยต้องบอกเลยสำหรับเจ็ดหนึ่งแปดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Boxster หรือ Cayman เนี่ยผมเจอนะต่ำที่สุดเนี่ยลงมาถึง สามจุดห้า ล้าน นะครับแพงที่สุดที่ผมเห็นเนี่ยประมาณสี่ปลายๆสำหรับปีที่ป้วนเปี้ยนประมาณนี้ซึ่งในราคานี้ ปีที่แล้วเราหาซื้อไม่ได้รถรุ่นนี้เมื่อปีที่แล้วยังไงก็ต้องมีเลขห้านะครับแต่ปีนี้ต้องบอกเลยว่าราคาน่าสนใจมากเพราะนั้นวัยรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นเก่า ผมเชื่อว่า ช้อยน่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่จะซื้อมาใช้หรือซื้อมาแต่งนะครับเพราะคำว่า Porsche ก็คือ Porsche อันนี้ต้องบอกเลยว่า Porsche ก็คือ Porsche ขี่ยังไงก็เท่นะครับซึ่งอย่างคันนี้ต้องบอกก่อน เรามีการ wrap เปลี่ยนสีก่อนนะครับเรา wrap นะคันนี้เป็น wrap จาก J-Car Wrap ของเรานะครับ ชุดกันชนหน้ากันชนหลังเป็น จี ที โฟร์ อาร์ เอส หางหลังนะครับด้านข้างกาบช่องลมนะครับ จี ที โฟร์ อาร์ เอส นะครับล้อเราเลือกเป็นล้อ Forged นะครับซึ่งเป็นล้อ Forged แท้ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับขนาดยี่สิบนิ้วเนี่ยโอ้โหตอนนี้ ราคาเร้าใจมากถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยขอบยี่สิบล้อ Forged สตาร์ทกันต้องมีแสนหก
พี่
แต่นะ
แล้วล้อล้อล้อเนี่ยล้อฟอนเนี่ยขอบยี่สิบเนี่ยที่พี่บอกว่าราคาเล้ามาก
แทรกอีกแล้ว
เอถ้าสีเล้าขนาดไหนพี่จริง
ต้องบอกงี้ก่อนปีนี้เนี่ยขอบยี่สิบเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับล้อขอบยี่สิบล้อฟอสขอบยี่สิบเนี่ยมีมากมายหลายรุ่นนะครับมากมายหลายลายนะครับซึ่งอย่างเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยก่อนอันนี้อ่ะก็มีเจ้าคันสีเหลืองนะครับคันสีขาวซึ่งใส่ล้อลายนี้นะครับ โอ้ตัวคันนี้ก็สวยนะครับต้องบอกเลยว่าออกไปเรื่อยๆคือ Cayman เนี่ยทำมาเยอะมาก
ๆแล้วคันเก่าพี่เนี่ย พี่เคยมี Cayman แล้วคันหนึ่งเคยเห็นผมเคยเห็น
คืออย่างนี้ถ้าถามเรื่องพอร์ตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพอร์ตเนี่ยจริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดกับแบรนด์นี้มากเพราะส่วนตัวเนี่ยโอ้โหใช้พอร์ตมาเนี่ยถ้านับจริงๆต้องมีประมาณสัก สิ เกิน สิบ คัน แต่ Cayman ที่คิดว่าเริ่มติดใจใน Porsche เนี่ยก็คือเจ้าคัน Cayman คันแรกของผมนะครับ คันนี้ซึ่งเราเริ่มแต่การใส่ล้อ ซึ่งเป็นล้อ Custom Make นะครับ เป็น W Work แท้ จัด fitment จัดทรงเนี่ย clean clean ปั้น skirt รอบคันนะครับ แล้วจากนั้นก็เริ่มมาขยับนะครับ มาเป็นในเรื่องของชุดแต่ง Pandem ซึ่งคันนี้ก็น่าจะเป็นคันแรกนะที่เป็นสั่งจาก Official ของประเทศไทย น่าจะเป็นคันแรก ยังไม่พอคันนี้ก็ยังคงเป็นล้อ W Work ซึ่งเป็นสเปคสำหรับใส่ Porsche Cayman Pandem เรียกว่าสเปคตรงรุ่นขันน็อตไม่ได้มีการลองใดๆทั้งสิ้น สั่งพิเศษสำหรับรถผมโดยเฉพาะ แล้วก็ยังมีการเซตเทอร์โบอีกนะครับ ถ้าใครเคยเห็น Cayman คันนี้ของผม เรียกว่าก็สร้างชื่อพอสมควรนะครับ แล้วก็ทำให้ ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ ติดใจในแบรนด์ของ Porsche นะครับนะหลังจากสีขาวโอ้โหออกงาน ได้แชมป์ในงาน I am Bangkok ปีแรกก็น่าจะน่าจะเป็นคันนี้แล้วก็มีเสื้อด้วย ผมจำได้มีเสื้อ I am ด้วย ไปโชว์ที่มาเลเซียก็ไปมาแล้วนะครับ เรียกว่า I am รุ่นแรกเลยอะนะครับ รุ่นแรกเลยคันนี้ ครบชุดแต่งล้อ เทอร์โบ AZC อ่ะคิดดูดิ Porsche นะครับ ถึงบอกว่าใครที่เพิ่งรู้จักผมเนี่ย ผมแต่งรถมาก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรอยู่ในวงการแต่งรถมานานพอสมควร บางทีหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า AZC เนี่ยทำอะไรที่แบบว่าโหดๆบ้าๆแล้วจบมาเยอะพอสมควรนะครับ ต้องบอกเลยอย่างคันนี้happy มากจนสุดท้ายเนี่ย รู้สึกจะเปลี่ยนเป็นสี สีเขียวนะ เขียวหรือฟ้าก็ได้แล้วแต่จะเรียก แล้วก็ ปล่อยไปปล่อยไปแล้วเราก็เลยมาขยับเปลี่ยนรุ่นมาเป็น nine one one เป็น Carrera ก็ค่อยๆ เติบโตมาเรื่อยๆ จนตอนนี้โอ้โห ก็เรียกว่าติดอยู่กับแบรนด์นี้พอสมควร เพราะฉะนั้นในเรื่องของ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ หลังจากที่เริ่มทำรถลูกค้าไปพอสมควรเนี่ยรู้สึกว่าสนุกดีเหมือนกัน คันก่อนหน้านี้น่าจะมีทั้งท่อไอเสีย ซึ่งท่อ เจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า มีทั้งที่เป็นแบรนด์ผมเอง AZC Muffler สามารถทำแบบวันเดียวจบนะ ใครที่ไม่ได้ติดเรื่องของแบรนด์ว่าจะต้องเป็นแบรนด์นอก หรือไม่ได้ติดเรื่องของการ bolt in ตรงรุ่นเนี่ย สำหรับสายพอร์ชนะอันนี้ย้ำเลย คุณสามารถ walk in เข้ามา แล้วสร้างท่อที่สามารถเสร็จภายใน หนึ่ง วัน และราคาไม่ได้แพงเลยครับ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ก็เริ่มต้นที่จะมีท่อสำหรับรุ่นนี้ได้แล้ว และผมการันตี ใช้ดีบอกต่อวิ่งห่วยลงคืนเงิน อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นนโยบายของ AZC Muffler อยู่แล้ว ส่วนใครที่ อยากได้ท่อที่เป็น bolt-in ตรงรุ่นแบรนด์นอก ก็ยังคงแนะนำแบรนด์นี้ครับ ก็คือ เอส ดับเบิลยู ซี Muffler นะครับ ซึ่งเป็นท่อตรงรุ่นสำหรับ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด โดยเฉพาะนะครับสำหรับสาย Cayman โดยเฉพาะ ลองฟังเสียงดูสักหน่อยไหมว่า ท่อที่เป็นแบรนด์ทั้ง AZC Muffler และ เอส ดับเบิลยู ซี Muffler เสียงเป็นอย่างไรลองฟังดูครับ ก่อนที่จะไปฟังในเรื่องของชุดแต่ง และในเรื่องของความแรง Modify นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างไปฟังเสียงท่อก่อนสักนิดหนึ่ง เอาละครับ เป็นไงบ้างฮะ เสียงท่อฟังไปแล้วเร้าใจไหมนะครับ นอกจากท่อเสียระบบท่อเสียแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของการจูนในเรื่องของความแรงอีก เพราะฉะนั้นเรามาพูดในเรื่องคันนี้กันแล้วกัน